สวัสดีเจ้า ชื่อชุลีพรตราจันทร์เป็นสมาชิกของกลุ่มสมาชีพของบ้านแม่ขมิงตำบลสลอยอำเภอเมืองชิ้นจังหวัดแพร่นะเจ้า กิจกรรมที่เรา ทำอยู่ตอนนี้คือปลูก ไผ่ มีปลูกไผ่ปลูกโกโก้ มันเป็นกิจกรรมที่เราสามารถ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับชีวิตประจำวันเราได้เจ้า ที่เก็บผลผลิตแล้วก็มีไผ่โกโก้ก็มีนิดหน่อยแล้วก็มีมะเขือพวงที่เพิ่งปลูกอยู่เจ้า อย่างไผ่นี่เราก็มีรายได้เฉลี่ยตก วันละประมาณ300-400เราบ่ได้เก็บทุกวันเราเก็บวันเว้นวันแต่วันหนึ่งนี่เราได้ประมาณ700-800 บาทต่อวัน2-3 วันเราจะเก็บสองเตื้อก็ตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ300-400 บาทเจ้าจะพาไปชมสวนเลยเจ้า ตอนนี้
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน
เจ้าจากการเข้าร่วมเป็นสมาชิก สัมมาชีพต้นแบบของบ้านแม่ขมิง ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ลดรายจ่าย แล้วก็ได้ทำสวนได้ทำเกษตรควบคู่กันกับการทำผลิต แปรรูปอาหารเจ้า แล้วก็ อนาคตอยากจะให้ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ ที่ สามารถ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับหมู่บ้านแม่ขมิงต่อไปเจ้า
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว